6 ท่าง่ายๆ เอาไว้ทำตอนเช้าก่อนลุกออกจากที่นอนนะคะท่าแรกนอนราบกับพื้น ดันสะโพกขึ้นกลางอากาศ ค้างท่าไว้ 5 ลมหายใจ ให้รู้สึกตึงที่สะโพกและหน้าขา ถ้าใครไม่ไหวให้ใช้มือค้ำไว้ที่สะโพกค่ะ ค้างท่าไว้ 5 ลมหายใจ จากนั้นค่อยๆ วางสะโพกลงค่ะ ท่าที่ 2 ยกเท้าซ้ายขึ้นพาดบนขาขวา จากนั้นก็ยกสะโพกลอยขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ท่านี้ช่วยยืดหน้าขาและสะโพกได้ดีมากค่ะ ถ้าไม่ไหวให้ใช้มือค้ำไว้ที่สะโพกเหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นก็ลองเปลี่ยนสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะเหมือนกันเลย ขาขวาพาดที่ขาซ้าย จากนั้นก็ยกสะโพกขึ้น พยายามกดหัวเข่าขวาให้เท่ากับเข่าซ้าย ใครไม่ไหวให้ใช้มือค้ำไว้ที่สะโพกค่ะ ค้างท่าไว้ 5 ลมหายใจ ค่อยๆทำตามที่เราหายใจสะดวกนะคะ จากนั้นก็นอนราบลงกับพื้นพักผ่อน ไปต่อกันที่ท่าที่ 3 ยกเท้าซ้ายขึ้นมาแบบขาตรง ใช้มือทั้งสองไปจับไว้ที่ต้นขานะคะ จากนั้นงอเข่าชิดอก ใช้มือกอดเข่าชิดลำตัว แล้วใช้มือซ้ายดันเข่าซ้ายลงกับพื้นด้านซ้ายค่ะ ระหว่างทำทุกท่าหายใจตามปกตินะคะ ยกเท้าขึ้นมาเข่าชิดอกอีกครั้ง จากนั้นวางเท้านอนราบค่ะ เปลี่ยนมาทำข้างขวากันบ้างค่ะ ยกขาขวาขึ้นตรง ใช้มือจับ จากนั้นงอเข่าชิดอกดึงเข้าหาลำตัว แล้วใช้มือขวาดึงกดเข่าขวาลงกับพื้น ค้างท่าไว้ 5 ลมหายใจ จากนั้นดึงเข่ากลับไปชิดอก แล้วค่อยๆ วางเท้านอนราบกับพื้นค่ะ ท่าสุดท้ายกอดเข่าชิดอกทั้งสองข้าง กลิ้งไปมาซ้ายขวา โยกตัวไปข้างหน้า โยกตัวไปข้างหลัง ผ่อนคลายหลังล่างค่ะ ลองทำดูกันนะคะ และนี่ก็คือท่าที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้เลยนะคะ ยังมีท่าให้เราสามารถทำตามได้อีกเยอะแยะมากมายถึง 98 ท่าเลยทีเดียวค่ะ ทำวันละท่าหรือ 2 ท่าเพื่อยืดเหยียดร่างกายนะคะ ดูเพิ่มเติมกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ